สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็เอาต้นไม้นะคะ มาปลูก ปลูกใส่ขอบสระนะคะ คุณ เอฟ ซี นี่นะคะ ต้นถนนนะคะ ต้นถนน ต้นมักมี่พ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อ ก็ประมาณสิบกว่าต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าอรจะมาปลูกใส่ขอบสระเด้อค่ะเด้อ มาลงมาลูก ลงมา อาริโอเอ้ยลีโอครับ ลงมาสิ ลงมาเร็วๆ วันนี้ไม่ไปเที่ยวไหนเหรอฮะ วันนี้ไม่ไปเที่ยวไหนเหรอลูกฮะ โอ้เมื่อวานนี้ไปเที่ยวสาว ร้องห่มร้องไห้มาหาป้าอรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกชายข่อยแหม่อืม เขากัดหน้าผากเพิ่นบ่นี่เมื่อวานนี่กัดมองหน้าผากมองนี่ล่ะเลือดย่อยโชโช มือนี่ตกสะเก็ดแล้วมือนี่ เบิ่งใบหูดู ใบหูข้างนี่โอ้เป็นแผลเบิ่งแนวเนี่ย ห้อยแขวเด้อพ่อพี่น้องมันน่ะห้อยแขวนี่ เออหมู่บ้านเลือดย่อยซัวๆอยู่ บ่ไปใส่บ่มือนี่ฮะฮะ บ่ไปใส่บ่ เฮ้อ ดูดิเนี่ยหวัดดี เอฟ ซี ดิเนี่ย ให้ เอฟ ซี เห็นหน้าหน่อยแหมทำเป็นเมินเนี่ยเห็นไหมเนี่ย <laughs> อืมอืมอืม ก็จะเอาไปปลูกนะคะ ขอบสระวันนี้ ก็เป็นเป็นต้นเม็ดขนุนที่ป้าอรเพาะเองนะคะ เพาะเอง เอาเม็ดมาแล้วก็เพาะเองนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ดูหน้าตา อาริโอนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวดูนานะคะ ดูนาป้าอร นี่นะคะ บรรยากาศ นาข้าว ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะคะ ทุกคน ฝนก็เพิ่งหยุดตกนะคะ ก็สรุปนะคะป้าอรก็ไม่หว่านนะคะ ข้าว โอ้ป้าอรพูดผิดเนาะไม่หว่านปุ๋ยนะคะ ไม่หว่านปุ๋ยเพราะว่าข้าวถอดรวงแล้ว ป้าอรถามผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะคะ ข้าวที่ถอดรวงแล้ว ป้าอรไม่หว่านนะคะ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมากเนาะ กลัวข้าวตายนะคะ ป้าอรก็จะหว่าน หว่านข้าวก็ขอนะคะ ก็ล็อกตรงกลางนะคะ ล็อกต้นชาติเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นชาติที่ป้าอรถ่ายคุณ เอฟ ซี เห็นเห็นนะคะ ก็เป็นข้าวกอขอพันเตี้ยนะคะ ปุ๋ยที่ป้าอรเอามาเนี่ยจะหว่าน หว่านล็อกตรงกลางนะคะ ก็วันนี้ก็ยังไม่ได้หว่านนะคะเพราะว่าฝนตกนะคะฝนตก น้ำก็เยอะนะคะทุกคนน้ำเยอะมาก เมื่อวานนี้ลุยลุยหว่านนะคะก็ได้ล็อกหนึ่งนะคะได้ล็อกหนึ่ง น้ำเยอะนะคะ น้ำท่วมบูธเลยนะคะคุณ เอฟ ซี นะคะ ป้าอรก็เลยหยุดก่อนนะคะหยุดก่อน นะคะ ก็ขอบคุณนะคะคุณ เอฟ ซี ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยเด้อ เดี๋ยวป้าอรจะไปปลูกนะคะต้น ต้นหมากมี่เนาะใส่ขอบสระโน่นนะคะขอบสระป้าอร ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ